ดูดิดู เขาคุยกันเขาออกมาเขาได้กันตัวใหญ่ตัว2 ขีด 3 ขีด ดูลุงเหน่งออกมาได้ตัวที่เนี้ย <laughs> โอ้ โอ้ตายตายตาย โอ้โหไม่มือนี่มั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ คึก อยากจะออกมา ลองดูดิมันจะมีตัวไหมเห็นเขาคุยกันจังเลย โอ้โหได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ เขาเรียกอะไรส่งผลงานกันน่าดูเลย <laughs> ลุงเหน่งจะลองดูดิว่ามันจะมีตัวอย่างที่พูดไหม นี่ก็มาตกอยู่ใต้สะพาน มันต้องลองดู ก็อยากได้เหมือนกันนะ นี่วางเบ็ดไว้3 คัน เนี่ยหลอดทุกติ๊กทุกติ๊กอยู่นะ นี่คัน 2หน้านี่คัน3พอแล้ว3 คันก็เหลือเฟือแล้ว ไม่รู้จะเจอกุ้งหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ได้กุ้งเล็กๆมา2 ตัว ตัวที่หัวไม่โป้งมือ ก็มาลองมาดูมาชมกันนะสวัสดีทุกๆท่าน มาชมกัน มาแล้วตัวแรก เฮ้ยตัวที่3มีแต่กุ้งเล็ก แต่ก็ตัวไซส์ได้อยู่นะ ไซส์พอได้อยู่ ติดหนวดนะไม่เข้าปากนะเนี่ย พอได้อยู่ ย้ายมา 3-4 ที่แล้ว <laughs> เพิ่งจะเจอ หายากหาเย็นกันกุ้ง หน้าหนาวปกติมันจะดีนะ หนาวปีนี้รู้สึกว่า ผิดเพี้ยนไปหมดเลยระบบนิเวศ ไม่เคยออกกลางคืนบ่อยนะ มันไม่สบายตา หมายเก่าๆก็ตกไม่ได้แล้ว ต้องมาหาหมายใหม่ หาหมายใหม่เนี่ย ตอนนี้ลุงเหน่งเท่ากับเริ่มต้นใหม่เลย ก็คงจะใช้เวลานาน กว่าจะเจอหมาย จู่ๆจะไปเจอหมายดีเลยมันก็ไม่ใช่ น้ำมันก็จะแรงตั้งแต่ตอนนี้ ไปยันนู่นอ่ะ ยันตี 3นั่นแหละ น้ำถึงจะเบาน้ำหัวน้ำขึ้น ถ้าลุงเหน่งอยู่ดึกก็ เอาเรือไปจอดที่ไม่ได้แล้ว ต้องนอนเฝ้าเรือแล้ว แล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยผ้าห่มก็ไม่มีมา ติดแต่ปลาละแม่ ปลานี่เยอะจริง ไปพันกันอีก ทีนี้พันกันเลย ดูตัวสวยซะด้วยนะเนี่ย โอ้โหดูดิ ตัวสวยซะด้วย ลงกระป๋องไปก่อน ตัวสวยก็ลงกระป๋องไป โธ่กินตอนไหนไม่รู้อ้าวไอ้กล้ามกุด กล้ามไม่มีกุดหมดแล้ว ปลายก็กุด กินตอนไหนก็ไม่รู้นี่ เอาซะหน่อย ติดในนี้อีก ตกกุ้งไปด้วยตกปลาไปด้วย ได้กุ้งน้อยก็ยังได้ปลาไปกินมั่ง ปลาโคตรปลาโคตร ได้กุ้งน้อยไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้ปลากิน อดที่ไหนล่ะร้องอดอดโธ่ ได้ที่ไหนเห็นเห็นมาอดอด ได้มีตัวละ ไม่เจอตัวใหญ่เลยเจอแต่ตัวเล็กเนี่ย ติดไหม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 อ๋อมาแล้ว โอ้กุ้งตัวเล็กเล็กก็เอาอะ ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ นี่ ไฟมันไม่ค่อยจะไอ้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะ นี่ พอได้อยู่ จะทำยังไงให้ไฟมันพอดีพอดีนะ แต่ต้อง ซัดถ้าอีกดวงกันแล้วมั้ง ค่อยชัดขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวก็มองไม่เห็นนั่นแหละ ไฟมันอยู่ผิดข้าง กลับมาแล้ว โถทั้งคืนได้มาแค่นี้ กุ้งมันไม่กินน่ะ เลยได้น้อย แต่ตัวสวยมา 2-3 ตัว